มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากหนึ่งผู้รับเหมาช่วง ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นรายหลักในบรรดาผู้ประกอบการรับเหมาหลายสิบรายนะครับที่ไปรับช่วงต่อมาจากทาง UJV ซึ่งเป็นผู้รับเหมาหลักในโครงการพลังงานสะอาดหรือว่า Clean Fuel Project ของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนหรือว่า TOP นั่นเอง
ครับ
ล่าสุดตลาดหลักทรัพย์ก็มีการสอบทานนะครับข้อมูลไปยังบริษัท CAZ ประเทศไทยจำกัดมหาชนตัวย่อหลักทรัพย์ก็ตรงๆนะฮะ CAZ
ครับ
ตลาดหลักทรัพย์ถามไป 4 ประเด็นหลักๆนะ
อือฮึครับ
ก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลโดยสังเขปของโครงการนะฮะระยะเวลา
อืม ครับ
ในการให้ credit term แล้วก็สาเหตุที่ได้รับเงินล่าช้า
อือฮึ
จากผู้รับเหมาหลักนะ
ครับ
ประเด็นที่2เป็นเรื่องของลูกค้านะครับซึ่งเป็นลูกหนี้เนี่ย มีการ วางหลักประกันในการกู้ยืมระยะสั้นจากสถาบันการเงิน
อือฮึ
มีสินเชื่อ factoring อื่นๆหรือไม่ ก็อยากจะให้ทาง CAZ นั้นได้ชี้แจงประเด็นนี้
อือฮึ
ประเด็นที่ 3 เรื่องของความเพียงพอของการบันทึกค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ
ครับ
จำนวนเงินที่ได้รับชำระแล้วนะฮะยอดคงเหลือและจำนวนเงินที่คาดว่าจะได้รับชำระในช่วงระยะเวลาต่างๆตามที่ตกลงร่วมกันรวมถึงมาตรการติดตามลูกหนี้การค้าที่ค้างชำระและมาตรการติดตามการรับชำระค่าจ้าง
อือฮึ
กรณีที่มีงานที่ต้องส่งมอบแก่ลูกค้ารายดังกล่าวเพิ่มเติม ประเด็นที่ 4 เรื่องผลกระทบต่อฐานะทางการเงินสภาพคล่องและการดำเนินธุรกิจในปัจจุบันหากไม่ได้รับชำระเงินตามที่มีการตกลงกันเอาไว้
ครับ
อันนี้คือ
อืม
4 ประเด็นที่ตลาดหลักทรัพย์
อา
สอบถามไปยัง CAZ นะครับซึ่ง
ครับ
ก็ชัดเจนเป็นหนึ่งในผู้เสียหาย
อา
จากการเบี้ยวจ่ายค่าจ้าง
อาใช่ครับ
นะของ UJV
อืม
UJV มี Samsung
ครับ
ENA เป็น lead นะแล้วก็จะมี Petrofac กับ Saipem
ครับอืม
นะเป็น 2 บริษัท SPV ที่จดจัดตั้งอยู่ในสิงคโปร์
อือฮึ
ในส่วนของการชี้แจงประเด็นนะฮะ
ครับ
CAZ เนี่ยเขาก็สรุปชี้แจงออกมาเป็น 3 ข้อหลักๆนะฮะ
อะฮะครับอือฮึ
พี่สุประชัยเอาเรื่องแรกก่อน
ครับ อา
อย่าง CAZ เนี่ยเขามีส่วนได้เสียกับโครงการนี้คิดเป็นมูลค่าอยู่ที่เท่าไหร่
ครับ อือฮึ มีการชี้แจงว่า CAZ ชี้แจงว่าอยู่ที่ 7,330 ล้านบาท อันนี้รวมเป็น 4 สัญญานะครับ มูลค่าโดยรวมนะคือมันมี 4 สัญญาหลัก แต่ว่ามีงานต่างๆเนี่ยหลากหลายโครงการนะครับ แต่ว่าจำนวนเม็ดเงินนะฮะรวมเนี่ย 7,300 ล้านบาท แล้วก็มีเทอม มีเงื่อนไขนะฮะในแง่ของการชำระเงินนะครับ 45 วัน หลังจากได้รับใบแจ้งหนี้ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาฮะทาง CAZ บอกว่าก็มีการได้รับเงินมา ตามเต็มจำนวนตามข้อเงื่อนไขที่กำหนด อันนี้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะในช่วงระหว่างปี 62 เนี่ยไม่มีปัญหาอะไร แต่ปรากฏว่ามันมีปัญหาในช่วงของ ตั้งแต่ไตรมาส 2 ที่ผ่านมาของปีนี้นะครับUJV เริ่มชะลอการจ่ายชำระหนี้ให้แก่บริษัท โดยงบการเงินระหว่าง เดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ
ระหว่างการณวันที่
ระหว่างการ
30 กันยายน
ครับบริษัทมียอดลูกหนี้การค้าที่เกินกำหนดชำระหนี้จำนวน 887 ล้านบาท สินทรัพย์ที่เกิดจากสัญญานะจำนวน 682 ล้านบาท แล้วก็หนี้สินที่เกิดจากสัญญาโดยรวมนะครับอยู่ที่ 200 ล้านบาทด้วยกัน แล้วก็มีลูกหนี้ เงินประกันผลงานตามสัญญาจำนวน 113 ล้านบาท และงานโครงการที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง และยังไม่ได้รับรู้รายได้ หรือว่าแบ็กล็อกรวม 912 ล้านบาทด้วยกันนะครับ
ซึ่งCAZ เขาก็ระบุนะครับว่า UJV เนี่ยได้มีการ แจ้งต่อ CAZ ถึงเหตุผลในการชะลอการจ่ายชำระหนี้ เนื่องจาก UJV นั้นอยู่ระหว่างการเจรจาขอเรียกเงินส่วนเพิ่มการดำเนินโครงการ CFP กับเจ้าของโครงการ ซึ่งกรณีนี้ก็จะหมายถึงไทยออยล์
ครับ
และ UJV นั้นคาดว่าจะได้ข้อสรุปจากไทยออยล์นะครับภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนถึงประมาณกลางเดือนธันวาคมนี้
อืม
ก็เอาแค่ช่วงแรกของการชี้แจงเนี่ยมันเกิดการเอ๊ะอยู่ 2-3 จุด
ครับ อือฮึ อือฮึ
แต่มาเอ๊ะใหญ่ๆ
อือฮึ
ก็ท่อนนี้แหละฮะ
อืม
ว่าสาเหตุที่ UJV เขาแจ้งต่อผู้รับเหมาช่วงในการจ่ายเงินล่าช้าเนี่ย
ครับ อือฮึ
เป็นเพราะ UJV อยู่ระหว่างเจรจาขอเงินเพิ่มจากไทยออยล์
อืม
แล้วเขาบอกว่าไทยออยล์จะให้คำตอบ
อือฮึ
ในช่วงสิ้นเดือนพฤศจิกายนคือสิ้นเดือนนี้
อา
ถึงประมาณสักกลางเดือนหน้า
ครับ อืม
เอ๊ะ ตกลงนี่มันยังไง
อืมเออ นะครับครับ
คือไทยออยล์เนี่ยเขาก็ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะ
ครับ อือฮึ
หลายต่อหลายครั้งว่าเขาชำระเงินครบ
ครับ
ชำระครบทุกงวด
อืม อืม
ไม่เคยขาด
ไม่เคยขาด
หนำซ้ำเนี่ย
ครับ
UJV เคยขอมาเพิ่มอีก800 USD
อาครับ
800 ล้าน USD นะ
ครับ
เพื่อไปเยียวยาช่วงสถานการณ์โควิดเนื่องจากว่าการเข้าไซต์งานหรือการดำเนินการก่อสร้างมันก็ล่าช้า
ครับ
มันก็มีต้นทุนในการก่อสร้างที่เพิ่มขึ้น
อืมครับ
นะไทยออยล์เขาก็ใจดีขอมา800ให้ไป550 550เนี่ยคิดเป็นเงินไทย
อืม อา
ก็เกือบ 20,000 ล้านอะ
เออ20,000 ล้าน
แล้วอันนี้จ่ายไปแล้วเพราะไทยออยล์เขายืนยันเช่นนั้น
จ่ายไปแล้วนะ อาจ่ายไปแล้วจ่ายไปแล้ว
แล้วมันก็อยู่ในงบการเงินใช่ไหม
อามีแล้วนะครับ
แต่เอ๊
อือฮึ อือฮึ
ะ
อือฮึ
มันยังไง
อืม <chuckles> เออ นะฮะ
อ้าว
ครับ
ก็นี่ CAZ เขาบอก UJV มันแจ้งมาอย่างนี้
อา
ว่าอยู่ระหว่างขอเงินไทยออยล์เพิ่ม
เออ
ถ้าไม่ได้เพิ่มมันก็ไม่มีเงินมาจ่าย
เออให้กับ CAZ ประมาณนั้น
ประเด็นนี้มันยังไงนะ
<chuckles> เออ อืมๆ
เฮ้ยผมว่าอันเนี้ย
อือฮึ
มันเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะย้อนแย้ง
เออ
กับข้อมูลที่มีออกมาก่อนหน้านี้
อือฮึ
นะฮะโดยเฉพาะจากส่วนของไทยออยล์เอง
อาใช่
คือไม่ได้บอกว่าไทยออยล์ไม่ได้ไปจ่ายเขานะ
อือฮึอือฮึ
แต่ผมแค่ว่าเฮ้ยมันมีความย้อนแย้งกันอยู่ตรงนี้มันชักจะมีกลิ่นตุ
อือฮึ อืมๆๆๆๆครับ
ใช่ไหม หรือจะเป็นเพราะความชั่วร้ายของ UJV เอง
อืม
ที่มันก็อ้างนู่นอ้างนี่
อาๆๆสวมอ้างหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
แต่เรื่องพวกนี้มันไม่น่าจะสมอ้างกันได้นะเพราะว่ายังไงไอ้ที่ได้เงินเพิ่มเติมไปแล้วอ่ะ
อืมๆอันนี้มัน
มันต้องอยู่ในงบการเงินของไทยออยล์
อาใช่
มันต้องผ่านคณะกรรมการ
อะฮะ
ที่ต้องมีมติลงมา
อาๆ
นะฮะ
ครับ
ซึ่งมันก็ต้องมีการเปิดเผยข้อมูลต่อตลาดหลักทรัพย์ซึ่งมันไม่น่าจะใช่เรื่องที่ปกปิดแล้วก็ทำให้
อืม อือฮึ อืม
UJV เนี่ยมันไปกล่าวอ้างแบบลอยๆอย่างนี้ได้นะ
ครับ เออนั่นน่ะสิอืม
ตกลงเรื่องนี้มันยังไง
อืม เออ เออหรือมันมีจะมีมากกว่านั้นอีกไหม มากกว่า550หรือเปล่า
หรือจะหมายถึงว่าขอไป800ได้มา 550 อีก250ก็เลยต้องมาขอเพิ่มแต่ประเด็นคือได้ไป550แล้วเนี่ยแต่เงินไม่เคยตกถึงผู้รับเหมาช่วงซักกระแดง
อืม อืม อา โอ้โฮ เออนั่นน่ะสิ <chuckles> เกือบ20,000 ล้านนะได้ไป ครับ อือฮึ
ก็มีการพูดถึงแผนการชำระเงินนะครับซึ่ง UJV ก็ได้บอกกล่าวกับทาง CAZ ไว้นะครับว่าหลังจากที่มีการทำสัญญาเพิ่มเติมกับไทยออยล์แล้วเนี่ย
อือฮึ
ก็คาดว่าจะทำการชำระหนี้นะของ UJV ที่ติดค้างไว้ได้ทั้งหมดในช่วงระยะ 3-6 เดือนนะฮะฉะนั้นก็ถ้าปิดเดียวกับไทยออยล์ได้เพิ่มเติม
อืม ครับ
ช่วงธันวาคมหรือมกราคมปี 68 เนี้ยก็ว่ากันไปถึงกลางปี
อือฮึ อืม
นะฮะก็น่าจะได้รับชำระเงิน
ครับ
อันนี้เป็นส่วนการชี้แจงนะของ
อืม
CAZ
ครับ
ประเด็นถัดมา
ประเด็นถัดมาเรื่องของที่ตลาดถามไปเรื่องของผลกระทบจากกรณีของ ลูกหนี้รายดังกล่าวนะครับทาง CAZ นะฮะโดยสรุปก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยทางบริษัท มีการพิจารณาที่จะรอผลสรุปของทาง UJV และเจ้าของโครงการนั้นก็คือไทยออยล์ ตามที่ UJV ได้ให้ข้อมูลว่า จะเกิดขึ้นภายในเดือนพฤศจิกายนหรือต้นธันวาคมนี้นะครับก่อนนะครับอันนี้คือรอก่อนนะฮะในเรื่องของผลกระทบตัวนี้อย่างไรก็ตามบริษัทมีการดำเนินการทางกฎหมายต่อคู่กรณีที่เกี่ยวข้อง ทั้งหมดเพื่อเรียกร้องให้ UJV ชำระเงินตามสัญญา จ้าง ทำโครงการนะครับโดยการยื่นดำเนินคดีต่อศาลแพ่งกรุงเทพใต้เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะฮะอันนี้ก็คือมีการ ดำเนินคดีนะ1คดีในเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ
ประเด็นถัดมาเรื่องการแก้ปัญหาสภาพคล่องในช่วงระยะที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน CAZ ก็ระบุนะครับว่าบริษัทมีการบริหารกระแสเงินสดเพื่อแก้ปัญหาสภาพคล่องโดยการลดค่าใช้จ่ายต่างๆโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายในส่วนของโรงงาน CFP รวมถึงการเจรจาขอชะลอจ่ายชำระหนี้ต่อคู่ค้าของบริษัท รวมถึงการขอความอนุเคราะห์ต่อลูกค้ารายอื่นในการชำระหนี้งานโครงการเร็วกว่า credit term ปกติเพื่อให้การดำเนินธุรกิจของบริษัทเป็นไปอย่างต่อเนื่องในทุกโครงการรวมถึงการใช้วงเงินสินเชื่อที่มีต่อสถาบันการเงินที่บริษัทใช้เป็นทุนหมุนเวียนสำหรับการดำเนินโครงการต่างๆในปัจจุบัน โดยในส่วนของวงเงินสินเชื่อกับสถาบันการเงินแห่งหนึ่งเนี่ย CAZ ก็ใช้ลูกค้าของ UJV เป็นหลักประกันสำหรับวงสินเชื่อ Factoring โดยเบิกตั๋วสัญญาใช้เงินระยะสั้นมาใช้ในการดำเนินการโครงการ CFP อย่างไรก็ตามเมื่อเกิดการชะลอจ่ายชำระหนี้สำหรับใบแจ้งหนี้ที่บริษัทได้ทำ Factoring กับสถาบันการเงินดังกล่าว บริษัทก็มีการขอความอนุเคราะห์ขยายระยะเวลาการชำระหนี้รวมถึงแผนการชำระเงินไปที่สถาบันการเงินดังกล่าวแล้วซึ่งปัจจุบันก็อยู่ระหว่างการพิจารณาอนุมัตินะครับก็คาดการณ์ว่าน่าจะได้รับอนุมัติภายในช่วงเดือนธันวาคมก็คือช่วงสิ้นปีนี้
อืม
เนี่ยเห็นไหมว่ามันเดือดร้อนมันสร้างผลกระทบกันเป็นทอดๆไปเพราะ
อืม อา
UJV
ครับ
เบี้ยว
อือฮึ
รับเหมาช่วง
ครับ
รับเหมาช่วงก็ไม่มีเงินไปจ่าย
อา
ซัพพลายเออร์ไม่มีเงินไปจ่ายคู่ค้าอื่นๆนะฮะแล้วคู่ค้าของ
ครับ ใช่ครับ
CAZ อย่างเงี้ยเขาก็มีคู่ค้าอื่นๆในลำดับชั้นที่มัน
อือฮึ อือฮึ
รองลงไปเรื่อยๆ
อาใช่
นี่ผลกระทบเนี่ย
ครับ
มันก็จะตีแผ่ออกเป็นวงกว้าง
อืม
เรื่องนี้มันเดือดร้อนจริงๆนะแล้วมันเป็นปัญหาด้านปากท้องของประชาชนซึ่งจะนำไปสู่ปัญหาทางสังคม
อือฮึ
อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
อืม
นี่คือความเลวร้าย
ครับ
ของเรื่องราวตรงนี้ที่เกิดขึ้นทีนี้กลับไปไอ้ที่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกันเนี่ย
อือฮึ
แล้วตกลงมันยังไง
ครับ เออยังไง
UJV มันยังไปอ้างกับผู้รับเหมาช่วงอยู่
เออ เออ
ว่ามันรอเจรจาขอเงินเพิ่มจากไทยออยล์
อืมๆๆ
ไทยออยล์ก็ยืนยันเป็นมั่นเป็นบอกว่าจ่ายไปครบแล้วทุกงวด
ครับ อืมอืม
และ UJV มันก็บอกไทยออยล์ไม่ต้องไปคุยกับ
อือฮึ
ผู้รับเหมาช่วงนะเพราะนั่นไม่ใช่คู่สัญญาของ
อา
U
อา
I เป็นคู่สัญญาของ U แต่ผู้รับเหมาช่วงเป็นคู่สัญญาของ
อะฮะ
I
อา
ดังนั้นเดี๋ยว I คุยเอง
ๆครับเออ
นี่จนวันนี้เนี่ย
อือฮึ
บรรดาผู้รับเหมาช่วงเขายังไม่มีโอกาสได้พบผู้บริหาร
อือฮึ
ของไทยออยล์ในฐานะเจ้าของโครงการเลยนะ
เออยังไม่เคยยังไม่เจอเลย เออนะฮะ เอ๊ะถ้าแบบนี้นะ มีการสวมอ้างแบบนี้นะคุณวะฮะ อย่างเงี้ยในแง่ของเจ้าของโครงการต้องเรียกมาคุยแล้วนะเฮ้ยคุณไปอ้างได้ไงฉันจ่ายคุณไปแล้วนะ ต้องเรียกมานะ
ก็นั่นน่ะสิ
โดยพลันเลยนะผมว่าต้องโดยพลันนะไม่งั้นเนี่ยคือถ้าอย่างเงี้ยอย่างที่เราเห็นนะครับว่าแน่นอนนะไม่เพียงแค่เราเอ๊ะอย่างเดียวนะผมว่าผู้ถือหุ้นของ ไทยออยล์ก็เอ๊ะนะอ้าวเฮ้ยตกลงจ่ายเขาไปจริงหรือเปล่าหรือจ่ายเขาครบไหมหรือมันมีอะไรนอกเหนือจากนั้นทำไมเขาถึงไปกล่าวอ้างได้ เพราะฉะนั้นถ้าแบบเนี้ยไทยออยล์ต้องเรียกไอ้ซัมซุงมาแล้วล่ะ UJV มาแล้วว่าเฮ้ยตกลงยังไง เพื่อเคลียร์ถูกป่ะคุณวะฮะว่ายังไงจ่ายไปแล้วแล้วยังไงอีกนะฮะ
เมื่อวานนี้ก็มีการพาดหัวข่าวนะครับ
ครับ
อ้างอิง การเปิดเผยข้อมูลของคุณบัณฑิตธรรมประจำจิต CEO ของทางไทยออยล์
ครับ อือหือ
ไม่ระบุสื่อไหนก็แล้วกันแต่เขาก็บอกว่ายืนยันนะไทยออยล์ไม่มีชะลอ โครงการ CFP
อือหือ
คาดการณ์ว่าจะแก้ปัญหาผู้รับเหมาหลักได้ในช่วงต้นปีหน้า
อือหือ
เอาละ
ครับ
มันก็เป็นการนำเสนอข่าวนะแต่ก็สังเกตดูแล้ว
อือหือ
หลายต่อหลายครั้ง พาดหัวข่าวเนี่ยมันมักจะชวนให้เข้าใจว่าโครงการ CFP ของไทยออยล์มันจะไม่ล่าช้าออกไปกว่ากำหนดเดิม
อืมอืม
นะฮะเพราะถ้าเข้าไปอ่านดูเนื้อในของข่าวนั้นเนี่ย
ครับอือหือ
ในส่วนคอมเมนต์ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นนี้
อือหือ
คุณบัณฑิตธรรมประจำจิต CEO ของไทยออยล์นะฮะ เขาไม่ได้บอกว่ามันจะไม่ล่าช้านะ
อืม
แต่เขาระบุว่ามันจะ ไม่ส่งผลให้ต้องมีการเลื่อนโครงการออกไปโดยไม่มีกำหนด
อือหือ <laughs> เออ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 
เอาใหม่นะ
อ่าฮะ
เขาไม่ได้บอกว่ามันจะไม่ล่าช้าแต่เขาบอกว่ามันจะไม่ส่งผลกระทบ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ให้ต้องเลื่อนการเปิดโครงการออกไปโดยไม่มีกำหนด
อ่าเออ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 เป็นปลายเปิดไว้
ในอีกนัยยะหนึ่งเนี่ย
ครับ
อ่านแล้วก็เข้าใจได้ว่าคุณบัณฑิต
อืม อือหือ
อยากจะบอกว่าโครงการนี้
อ่า
มันเลื่อนแบบมีกำหนด
เออเออ
เพียงแต่ตอนนี้มันยังบอกไม่ได้ว่าจะเป็นกำหนดเมื่อไหร่
ครับ กำหนดมัน อ่าเออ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 ใช่ใช่อ่าจะตีความครับ
แล้วแบบนี้ บ้านพี่เขา เรียกว่ามีกำหนดไหมเนี่ย
<laughs>
ถ้ามีกำหนดมันก็ต้องมีกำหนดดิ
เออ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 ใช่
แต่ก็ในเมื่อยังกำหนดไม่ได้
เออก็เลยใช้คำว่า ไม่มีกำหนดก่อน <laughs> เออ
โอ้ย
เออ นะฮะเออ
ไอ้สื่อที่พาดหัวนี่ก็อย่างหนึ่งนะ
เออเออ
ทางไทยออยล์ก็
ครับ
เอ๊ะผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเจตนาหรือจงใจที่จะ เล่นพลิกแพลง ถ้อยวลีอะไรตรงนี้หรือเปล่า
เออเออ
จะไม่ส่งผลกระทบให้ต้องเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด
อืม เออ
นะแต่คำถามคือแล้วเลื่อนไหมล่ะอันนี้ถามง่ายๆที่ถามเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ
เออ เออเออเออนั่นน่ะสิ ครับอืม
ผู้ลงทุนเขาจะได้มีข้อมูลที่มันถูกต้อง
อ่าว่าเอายังไงกันแน่ให้ชัดไปเลย
แต่วันก่อนนักวิเคราะห์เขาออกมาแล้วไงก็
เออ
อ้างอิงกันเหมือนกันทุกสำนัก
อ่าใช่
ก็เขาบอกว่าก็ผู้บริหารไทยออยล์ ก็ยอมรับเองว่ามันต้องเลื่อน
<laughs> อ่าใช่ก็ต้องเลื่อน
แล้วก็เลยมีการประเมินเพราะพอยอมรับว่าต้องเลื่อนแต่ให้
อืม อืม
ไทม์ไลน์
อืม
ให้ ระยะเวลาเนี่ยว่ามันจะต้องเลื่อนไปเท่าไหร่ไม่ได้ นักวิเคราะห์ก็ต้องวางสมมติฐาน
ใช่
ถูกไหมฮะซึ่งมันก็เป็นวิถีตามปกติ และการที่ไทยออยล์ยังไม่สามารถสรุปได้ว่ามันจะต้องเลื่อนไปถึงเมื่อไหร่และจะต้องรอให้ถึงต้นปีหน้าก่อนถึงจะสรุปได้อันนี้ก็เป็นอะไรที่เข้าใจกันได้ ใช่ไหมเพราะการจะไปพลิก
ครับ
ฟื้นหาตะเข็บอันนี้ไม่ใช่แบบเหมือนไปเอาเรื่องเก่ามาเท้าความนะแต่หมายถึงว่าการจะไปพลิกดูในแต่ละส่วนนะว่าตะเข็บตรงไหนมันเรียบร้อยไม่เรียบร้อยอย่างไรกว่าจะ inspect คือตรวจสอบกันเสร็จเนี่ย ว่าโครงการอ่ะมันหยุดอยู่ตรงไหนแล้วจะไปเริ่มใหม่อย่างไรมันก็คงต้องใช้เวลาอันนี้เข้าใจกันได้ ใช่ไหมแล้วระหว่างนี้เอาจริงๆแม้จะไม่มีข่าวหรือไม่มี ความชัดเจนอย่างเป็นรูปธรรมว่าไทยออยล์เขาไปไล่บทขยี้อะไรอยู่กับ UJV เนี่ยซึ่งเบื้องหลัง นะหรือนอกรอบมันอาจจะมีการ ไปไล่บทขยี้ UJV อยู่ณขณะนี้ก็ได้ฉะนั้นเขาจึงขอใช้เวลาตรงนี้ในการจะไปเจรจาไกล่เกลี่ยหรือไปทวงสิทธิ์คือทวงคืนความชอบธรรมอะไรให้กับตัวเองเนี่ยก็ว่ากันไปเป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้แต่ผมแค่ว่า ดูสื่อนี้มีพฤติกรรม ปกป้องไทยออยล์เกินไปหรือเปล่าหรืออ่านไม่แตก
อ่านไม่แตก
หรือเราเข้าใจผิดเอง
เออ
งงไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะผมขออนุญาตดู wording ที่เขาเขียนสักนิดหนึ่ง
ไม่ได้ทำให้ CFP จะต้องเลื่อนเปิดดำเนินการออกไปอย่างไม่มีกำหนดแต่อย่างใด คำนี้นะ
เอาทั้งท่อนเลยแล้วกันนะ เขาก็บอกว่า ปัจจุบันคาดว่าจะมีความชัดเจนในช่วงต้นปี 68 ถึงแม้ว่าสถานการณ์การเรียกร้องค่าตอบแทนค้างจ่ายของผู้รับเหมาช่วงจาก UJV จะส่งผลกระทบต่อการดำเนินโครงการ CFP ให้ล่าช้า
<laughs>
แต่ก็ไม่ได้ทำให้โครงการ CFP จะต้องเลื่อนเปิดดำเนินการออกไป อย่างไม่มีกำหนดแต่อย่างใด ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยมันก็หมายถึงว่าล่าช้าแต่ไม่ใช่ว่าล่าช้าแบบไม่มีกำหนด
ถ้าผมตีความอีกอันเนี่ยนะเขากำลังบอกว่าเดี๋ยวรอผลสรุปก่อนไหมในต้นปีหน้า
ว่ามันจะต้องล่าช้าไปถึงเมื่อไหร่
อย่างนั้นหรือเปล่า
ก็ฉะนั้นถ้ามันเป็นล่าช้าที่ยังไม่สามารถกำหนดได้ว่ามันจะล่าช้าจะดีเลย์ไปถึงไหน มันก็คือโดยไม่มีกำหนดไหม
ใช่
ไม่รู้นะแต่ถ้าเราอ่านแล้วเข้าใจผิดเองเนี่ยก็รบกวนช่วยเตือนสติเราด้วย เดี๋ยวมันจะถลำลึกไปมากกว่านี้
โอ้โห
อย่าไปซีเรียสนะแต่ไม่ซีเรียสนี่ก็
ครับ อือฮึ
วันนี้น้ำตาไหลนองท่วมภาคตะวันออก
ใช่ ครับแล้วก็ผมว่า น่าจับตาดูอีกหนึ่งบริษัทนะ ก็คือกรณีของ SRICHA คอนสตรักชั่นก็เป็นหนึ่งในผู้รับเหมา ช่วงที่รับเหมางานจากตัว UJV นะครับเพราะว่า ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วคงเห็นนะครับว่างบของ SRICHA ออกมาแล้วก็มีการบันทึกด้อยค่าตรงนี้ไปด้วยเหมือนกันเดี๋ยวรอดูนะครับว่า จะมีการชี้แจงข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมอย่างไรหรือไม่อย่างไรนะเหมือนกับกรณีของ CAZ นะครับ